สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพวกผมจารย์ต้อง อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมหรือจัด ตัวผู้เล่นในแผน 4-3-1-2 ที่เป็นแผนเบต้าตั้งแต่ PES 2021 เลยก็ว่าได้ครับบอกเลยว่าแผนนี้คนเล่นกันเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะสายหน้าคู่แล้วจะแนะนำแนวทางการจัดตัวผู้เล่นนะครับในแบบฉบับของจารย์ต้องเป็นประบายแล้วก็แนวทางการเพิ่ม skill การจัดตัวแต่ละตำแหน่งนะครับแต่ละสไตล์ว่าเราต้องจัดตัวแบบไหนให้เข้ากับแผนนะครับคลิปนี้ขอสัก500ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES Mobile ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูแผนก่อนนะครับว่าถ้าอยากได้แผนนี้ ต้องไปเลือกทีมไหนครับ ก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ แล้วก็ให้เลือกที่เอเชียโอเชียนะครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่ J League Division 2ครับ กดไปครับ แล้วก็ให้เลือกที่สโมสรโออิต้าทินิต้าครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะครับก็ทีมนี้ก็แล้วกันครับ เมื่อเลือกแล้วก็กดดันไป back กลับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนแผนครับอันนี้สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยรู้ก็กดไปที่ ตัวโค้ดครับ Change Formation แล้วก็กดคำว่า Default ครับนะครับแผนก็จะเปลี่ยนให้เรา เราก็จะได้แผน 4-3-1-2 มาครับโอเคไปดูตำแหน่งแรกเลยครับอันนี้ตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วแต่ใครจะใช้นะครับส่วนตัวเดี๋ยวจะแนะนำ skill นะครับแล้วก็เทคนิคการ เลือกผู้รักษาประตูนะครับว่าควรจะเลือกไงครับ ไปดูตำแหน่งผู้รักษาประตูครับอันนี้แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนจริงๆครับแต่ส่วนตัวผมใช้ ปีเตอร์เช็คนะครับ เพราะว่าเป็นไอดอลผมนะ แนวทางการเลือกนัก ผู้รักษาประตูนะครับผมมาดูค่าพลังตรงนี้เลย บอกเลยว่าปีเตอร์เช็คร่างนี้โคตรตึงครับดูครับถ้าหากใช้ตัวอื่นก็แนะนำ ให้ดูค่าพลังนี้นะครับอันแรกเลยก็คือ GK a m e t นะครับก็คือค่าพลังการเป็นผู้รักษาประตูอันนี้แนะนำให้สูงๆเข้าไว้เลยครับมันจะไม่เอิร์ธแดกครับนะครับ อย่างเช่นของปีเตอร์เช็คเห็นไหมครับ GK a m e t ให้มัน90สีเขียวเข้มจะถือว่าโอเคเลยครับ อันนี้ GK Catching การใช้มือนะ อันนี้ถ้าสมมติว่าถ้าคนไหนไม่ได้ใช้แบบ Petr Cech ก็ให้ 85 ขึ้น หรือ 80 10 ขึ้นจะโอเคนะครับ แต่ถ้า 85 ขึ้นถือว่าโอเคมากๆนะครับ ส่วนที่ผมจะซีเรียสมากๆเลยในการเลือกผู้รักษาประตูนะครับ นอกจากที่จะเป็น Petr Cech ตัวนี้นะครับ ก็คือ GK Reflex ก็คือปฏิกิริยาของผู้รักษาประตู ก็คือปฏิกิริยาของผู้รักษาประตู อันนี้สมมติว่า เซฟจ่อๆอะไรแบบนี้นะครับ ยิงจ่อๆหรือปัดครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะลุกทันทีอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือแบบเซฟจ่อๆมันก็จะเซฟได้ ก็คือปฏิกิริยาของผู้รักษาประตู อันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับ การยืนตำแหน่งของผู้รักษาประตูก็คือ GK Reach นั่นเอง ให้มัน 90 ขึ้นจะดี หรือ ถ้าตัวอื่นก็ 85 ขึ้นถือว่าโอเคมากๆนะครับ อันนี้ ผมจะแนะนำอีกนึงนะครับสำหรับผู้รักษาประตู ถ้าผู้รักษาประตูตัวเตี้ย แนะนำ jumping ตัวนี้นะครับ ให้มัน 90 สีเขียวเข้มจะโอเคนะครับ 185 ลงมา อันนี้ jumping ต้องสูงๆเข้าไว้ครับ อันนี้ถือว่าตัวเตี้ยมากๆนะครับ ถ้าอย่างเช่น Petr Cech ใช่ไหม ส่วนสูงเขาสูงอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ เห็นไหมครับ 196เซนติเมตรเลยทีเดียว ให้ jumping มัน 80 สีเขียวแบบนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยครับ อันนี้ Physical Contact ก็ให้สูงๆไว้จะดีเลย นี่ให้เป็นสีส้มก็ยิ่งดีนะครับ ไปดู skill ครับ อันนี้ผมจะแนะนำเลย skill ให้มันมี GK Low Punch เพื่อเอาไว้เปิดบอลแบบพุ่งๆครับเผื่อเราสวนกลับเร็วนะครับ ถ้าหากไม่มี GK Low Punch แนะนำ GK Long Throw ถือว่าโอเคเลยครับ เพื่อเอาไว้ขว้างไกลนั่นเอง ทดแทนกันได้ครับ GK Low Punch เอาไว้เปิดบอลแบบพุ่งๆ GK Long Throw เอาไว้ขว้างบอลไกลนั่นเองนะครับ มันจะได้แม่นยำมากขึ้น ถ้าหากไม่มี skill ลองGK Long Throw สังเกตดูนะครับว่าเวลามันขว้างไกล มันจะขว้างไม่ถึง ไอตัวผู้เล่นของเรานั่นเองครับเพื่อ ตัวผู้เล่นของฝ่ายตรงข้ามมันจะตัดบอลได้ และอีก skill หนึ่งครับ ผมจะแนะนำให้ไปเพิ่มเลยนี่เห็นไหมครับ ผมไปเพิ่มครับ Through Passing Weighted Pass Low Lofted Pass แล้วก็ Fighting Spirit เพื่ออะไรครับ Through Passing ก็คือเผื่อไว้แทงแทงซ้ายแทงขวา เพราะว่า เราใช้ผู้รักษาประตูในการเปิดบอลอยู่แล้ว Weighted Pass ก็คือส่งบอลจังหวะเดียวไม่ใช่จังหวะเดียวครับ ส่งบอลด้วยน้ำหนักที่แม่นยำครับ บอลมันจะย้อยๆอะไรแบบนี้นะครับ มันจะตรงตัวของตัวผู้เล่นที่เราจะส่งให้นั่นเอง แล้วก็ Lofted Pass ก็คือการส่งสั้นส่งยาวที่แม่นยำโอเคนะครับ แล้วก็ skill นี้ ไปเพิ่มให้กับผู้รักษาประตูเลยก็คือ skill Fighting Spirit นะครับ ก็คือ skill เลือดนักสู้แม้แต่ stamina หมดหรือ สกอร์โดนนำมันก็จะเล่นตามปกตินะครับ มันจะไม่เอื่อยอะไรแบบนี้นะครับ ส่วน double touch อันนี้ผมสุ่มได้นะ เอาไว้นะครับเผื่อเอาไว้ double touch กองหน้าเขานะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการเลือกผู้รักษาประตูก็แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ สำหรับเซนเตอร์แบ็ก ไปดูตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ ผมก็จะใช้เดตัวหนึ่งแล้วก็ใช้บิวอัพหรือ Extra Front Man ตัวหนึ่งครับอันนี้ผมแนะนำเลย การเลือกตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไปดูครับ ทำยังไงหรือดูค่าพลังตรงไหนที่ ให้ดูว่าเซนเตอร์แบ็กมันเล่นง่ายครับ ผมจะดูตรงนี้เลยครับ นี่ครับค่าพลังเกมรับก่อนเลย Defensive Awareness ให้มัน 90 สีเขียวเข้ม โอเคเลยนะครับ Tackling เอาไว้ปะทะบอลครับ Aggression ก็คือความดุดันครับ และ ค่าพลังนี้สำคัญนะครับ สังเกตว่านักเตะคนไหนที่มีค่าพลัง Defensive Engagement น้อยๆมันจะชอบหลุดตำแหน่ง เพราะอะไรครับ ก็คือ ค่าพลัง Defensive Engagement ตัวนี้มันจะเป็นการซ้อนตำแหน่งเพื่อนเห็นไหมครับวันนี้ มันเป็น destroyer ก็จริง แต่มันไม่ค่อยหลุดตำแหน่งนะครับ ถ้าเราบังคับดีๆโอเคนะครับ เพราะว่ามันจะมีความหิวกระหายในการเข้าปะทะบอลนะครับสำหรับสาย destroyer และอีกอย่างหนึ่งครับ speed อันนี้สำคัญนะกองหลัง speed อย่างนี้น้อยนะครับ อย่างนี้น้อยให้มัน 70 ขึ้นจะโอเค แล้วก็ speed ต้นครับ ให้มัน 70 ขึ้น ถือว่าโอเคนะครับ เล่นง่ายมาก แล้วก็ speed acceleration หรือ speed ต้นต้องบวกกับตัวนี้ครับ เนี่ย balance ครับ balance อันนี้ผมแนะนำเลยให้มัน 70 ขึ้นจะเล่นง่ายมากๆเลยครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะเลือกแบบนี้ jumping สำคัญนะครับ เพื่อเอาไว้โหม่งครับ กระโดดโหม่งแย่งบอลอันนี้สำคัญต่อ กองหลังมากๆนะครับ physical contact เหมือนกันครับ ให้มัน 85 ขึ้นหรือ 90 สีเขียวเข้มจะถือว่าโอเคเลยครับ ถ้าอยากดูว่ากองหลังเล่นง่ายดู speed แล้วก็ speed ต้น แล้วก็ balance บวกกันครับ มันจะเล่นง่ายทันทีครับ โคตรชอบเลยครับวันนี้ร่างนี้เกมรับตึงแล้วก็เล่นง่ายด้วย ส่วน skill ครับ ดูครับ ต้องมีครับ skill man marking interception blocker 3 skill นี้ ห้ามขาดเลยถ้าตัวไหนขาดไปเพิ่มครับ man marking interception blocker แล้วก็ skill โหม่งครับนี่ผมมีเพิ่มให้ มารินี่นะครับ heading มี heading แล้วก็ต้องมี Aerial Superiority เพื่อเอาไว้แย่งโหม่งนั่นเองนะครับ ส่วน skill อื่นก็เสริมเติมแต่งเอาครับ ไม่ว่าจะเป็น skill เปิดบอลส่งบอลอะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ ดูมารินี่ก็ได้แต่ไม่ใช่มารินี่บัตตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมชอบใช้ ถ้าใครมีตัวนี้ห้ามลบนะครับ ดูค่าพลังโคตรตึง แล้วก็ speed ไม่ได้ขี้ๆนะครับ ดูครับ speed ครับ นี่ speed 78 speed ต้น 76 แล้วก็ balance 71 เล่นง่ายมากๆนะครับสำหรับบัตตัวนี้ตัวนี้ห้ามลบโดยเด็ดขาดครับ โอเค เดตัวหนึ่งหรือบิวอัพตัวหนึ่ง ก็ได้ครับ หรือจะใช้เดสหรือ extra front man ตัวหนึ่งก็ได้ครับ ส่วนแบ็คขวาและแบ็คซ้าย อันนี้ผมชอบซาดิสไง บางคนถ้าใช้แผนแบบนี้เขาจะชอบสาย defense แต่ผมชอบสาย attacking ครับ บุกอย่างเดียวครับ การ เกมรับที่ดีที่สุด ทำให้เราชนะ แต่เกมรุกทำให้เราไม่แพ้ครับ ยิงเยอะกว่าคนอื่นถือว่าชนะครับโอเคนะครับ คิดไว้แค่นี้เอง ดูครับ ผมก็จะใช้สาย attacking หรือ แบ็กสายบุก บางคนถามว่าเทนเป็น playing style เป็น cross specialist เล่นได้ไหม ไม่มีปัญหานะครับค่าพลังเทนมันตึงอยู่แล้วครับ ถ้าสมมติว่า มัน off style ใช่ไหม มันก็จะ เล่นเหมือน อิงที่ค่าพลังนะครับ เหมือน Winning อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าใครสาย Winning มาก่อนจะรู้นะครับว่าแต่ก่อนมันไม่ค่อยมี เรื่อง play style มาเกี่ยวข้องมีแต่ค่าพลังทั้งนั้นนะครับ โอเค ส่วน skill นะครับ skill ต้องมีครับ pinpoint เอาไว้เปิดครับ เพื่อเพิ่มมิติในเกมรุกของเรา pinpoint ไม่พอต้องมี weighted pass มี weighted pass ก็ต้องมี low lofted pass ครับ มี weighted low lofted pass ก็ต้องมี through passing one touch pass เพื่อเอาไว้ส่งบอลจังหวะเดียวได้แม่นยำครับ แล้วก็ skill เกมรับ อันนี้ห้ามขาดครับ interception man marking blocker ไปเพิ่ม fighting spirit เพื่อสมมติว่า stamina มันหมด ไอ้พวกนี้มันวิ่งเยอะอยู่แล้ว มันก็จะเล่นตามมาตรฐานเดิมนะครับ มันก็จะวิ่งเหมือนเดิม สังเกตว่าตัวไหนไม่มี skill fighting spirit มันจะ เกมรุกหรือว่าเติมเกมรุกมันก็จะเอื่อยครับ มันจะไม่วิ่งแล้วครับมันก็จะไม่วิ่งนะครับ ถ้าหากมี skill fighting spirit เพิ่มเข้าไป มันจะทำให้นักเตะเล่นตามมาตรฐานเดิม ตัวนี้ผมก็ไปเพิ่ม skill เหมือนกันครับ นี่ครับ เห็นไหม คาร์ลอสครับโรเบโตคาร์ลอส skill โคตรสวยเห็นไหมครับ ก็ไปเพิ่มครับ มาดูนะครับว่าดูยังไงว่าเปิดวงเกมมิ่งตึงๆครับ ดูค่าพลังอันนี้คู่กันนะครับ ดูค่าพลัง lofted pass ตรงนี้เห็นไหมให้มัน 90 สีเขียวเข้มจะโอเคมากๆ lofted pass คู่กับ curl ครับ โค้งเข้าหัวแน่นอนครับ ตัวนี้มันมี skill เอก crossing ด้วยไง อันนี้โคตรชอบเลย skill นี้ สายเปิดโหม่งต้องมีนะครับ นี่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้สาย attacking คู่ครับ เติมเปิดโหม่ง หรือจะเติมแทง เติมแทงก็ได้ครับ โอเค ต่อไปไปดูมิดฟิลด์ตัวรับครับ อันนี้ถ้าเป็นกลางตัวเดียวเราจะใช้ anchorman ก็ได้ หรือจะใช้สาย destroyer ก็ได้ แต่ ส่วนตัวผมชอบ วิเอร่าไงครับ ดูยังไงว่ามันจะรักษาตำแหน่งทำไมผมชอบใช้วิเอร่าทั้งที่เป็น destroyer อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับผมอัพเองจะได้แบบนี้ครับ ดู Defensive Ability นะครับ 90 Tackling 99 Aggression 98 Defensive Engagement รักษาตำแหน่งได้ดีมากครับ สอนเพื่อนได้ดี 94นะครับไม่หลุดตำแหน่งครับวิเอร่าโอ้โหเล่นง่ายมาก แล้วก็ผมก็ไปเพิ่ม speed ต้นครับเห็นไหม ที่มันเล่นง่ายเพราะว่า speed ต้นดีครับ balance เห็นไหมครับ73โอ้โหโคตรชอบวิเอร่าร่างนี้นะครับถ้าใครไม่ล่าเสียใจด้วย บางคนเล่นไม่เข้ามือแต่ผมเล่นเข้ามือมากๆนะครับอัพแบบนี้โอเคนะครับส่วน skill ก็ เกมรับห้ามขาดครับ man marking interception ผมก็ไปเพิ่ม blocker นะครับ one touch pass heading aerial superiority นะครับส่วนสูงดีอยู่แล้วเพิ่ม skill แย่งโหม่งไปแล้วก็ให้มี skill fighting spirit จะดีมากๆเลยนะครับก็เอาไปเพิ่ม skill ยิงนิดหน่อยครับ โอเค แนะนำเลยกลางพวกนี้นะครับ ตั้งแต่ กองกลางรับ center midfield แล้วก็ attacking midfield ครับแล้วก็ กองหน้าเป้าตรงนี้นะครับผมแนะนำเลย แผนนี้ต้องทำชิ่งครับแนะนำให้ทำชิ่งครับ one two แน่นอนครับเมื่อเรา one two ต้องมี skill 1 one touch pass 2 heel trick one touch pass คืออะไรครับ one touch pass ก็คือ skill ส่งบอลจังหวะเดียวได้แม่นยำครับส่วน heel trick ก็คือ skill ตอกส้นได้ใช้แน่นอนครับสำหรับแผนนี้ ไม่ว่าแผนไหนครับผมจะแนะนำทุกคลิปเลยและอีก skill หนึ่งก็คือ skill through passing ครับ skill through passing เป็นหน้าตาไงดูครับเผื่อมือใหม่นะครับ นี่ครับผมก็ไปเพิ่มให้โยนครับเห็นไหมครับ through passing เห็นไหมครับ เพื่อไว้แทงบอล ให้กองหน้าวิ่งครับ เห็นครับอันนี้เราจะใช้ เดสโทได้ Destroyer ก็ได้หรือ Anchorman ก็ได้แต่ถ้าใครแบบคุม กองหลังไม่ค่อยดีผมก็แนะนำ Anchorman เพื่อเอาไว้เก็บกวาดแต่ผมชอบวิเอร่าไงโอเคนะครับ แนะนำเลย ต่อไปตำแหน่ง CMF ตรงนี้ แนะนำครับตัวหนึ่งจะใช้ Box to Box ก็ได้หรือจะใช้ Hole ก็ได้ครับหรือจะใช้ Box to Box ก็ได้ครับเผื่อใคร อยากได้เกมรับ จ๋าๆเลยเพราะว่าสาย Box to Box ตรงนี้มันจะเติมสุดลงสุดอยู่แล้วครับนะครับผมก็จะใช้ Box to Box ตัวหนึ่งแล้วก็โฮตัวหนึ่งเพื่อเอาไว้เติมอันนี้เติมอยู่แล้วครับ อันนี้เติมอยู่แล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสาย Box to Box ส่วน skill นะครับ ต้องมีครับ skill ยิงไกลครับมาดูเน็ตเวทก็ได้ผมโคตรชอบเลย long range curler ไปเพิ่มครับเพื่ออะไรครับ ไว้ปั่นโค้งๆครับเพื่อมิติแนวรุกครับ skill ยิงห้ามขาดเลยครับ นี่โคตรชอบเลยตัวนี้ นี่ครับ long range curler dipping shot rising shot long range shooting acrobatic finishing มี through passing นะครับ weighted pass pinpoint outside curler ปั่นไซก้อยครับไปเพิ่ม one touch pass sole control แล้วก็ เน็ตเวทต้องมีครับ fighting spirit เพื่ออะไรครับ นี่ โคตรชอบเลยครับพลังเน็ตเวท ผมจะไม่ค่อยชอบ เปลี่ยนเน็ตเวทออกนะครับถ้าใครมีตัวนี้รักษาไปครับอย่าไปขายครับเล่นโคตรง่าย การใช้สองเท้าดีด้วยเห็นครับส่วนตัวนี้ก็แนะนำสายโฮเห็นนะครับ สาย hole player ครับ ถ้าตัวไหนมันฟอร์ม A ฟอร์ม B ผมก็จะมาทดแทนกันเองนะครับส่วนตัวนี้ผมแนะนำเลยสายโฮอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้จะเป็น box to box คู่ก็ได้นะ หรือจะ box to box กับโฮก็ได้ เผื่อใครซาดิสเหมือนผมไงโอเคนะครับ ส่วนตัวนี้โฮแน่นอนครับ เพื่อเอาไว้เติมครับ มันจะเป็นหน้า3ทันทีครับ เพื่อเอาไว้สอดแทรก ไปยิงนั่นเอง ส่วน skill ยิงต้องมาเต็มครับ นี่ dribbling shot acrobatic finishing heel trick one touch pass weighted pass โอเคนะครับค่อยเพิ่ม long range curler ปั่นโค้งๆตัวนี้มันมี outside curler อยู่แล้วครับ จะปั่นไซก้อยก็ได้ ปั่นโค้งๆก็ได้ ยิงตรงๆก็ได้ โอ้โห อันนี้จะเพิ่มมิติในแนวรุกของเรานะครับ แนะนำนะครับ ตัวนี้สายโฮ ส่วน หน้าคู่ตัวนี้นะครับ ใครจะใช้สาย false nine ก็ได้ตัวหนึ่งหรือแล้วก็เอา สาย goal poacher ยั้งไว้ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ goal poacher เพื่อไว้ วิ่งขึ้นหน้า หรือจะใช้สาย deep ตัวหนึ่งก็ได้ครับ หรือจะเป็น dummy runner ก็ได้นะครับ แนะนำเลย เพื่อเอาไว้รับบอลแทงแทงอะไรแบบนี้นะครับ หรือจะใช้ goal poacher คู่ก็ได้นะครับ ก็แนะนำเลย ส่วน skill มาดู skill ของ ลุงลุมครับแต่ ดูค่าพลังครับ Attacking Awareness อันนี้สำคัญนะสำหรับกองหน้า สูงสูงเข้าไว้ครับ มันจะหาช่องโคตรดีเลยครับ สังเกตว่าตัวไหนที่มี Attacking Awareness ไม่เยอะมันจะหาช่องไม่ดีนะครับ อันนี้สำคัญนะ ball control dribbling transition ก็ให้มัน 85 ขึ้น ก็จะถือว่าโอเคนะครับ Finishing 85 ขึ้นถือว่าโอเคครับ speed เล่นง่ายครับ ครบเครื่องครับลงลุมตัวนี้ speed 94 speed ต้น 90 Kicking Power อันนี้ก็มีส่วนนะครับ Jumping ก็มีส่วนเอาไว้มงครับ อันนี้เพิ่มมิติในแนวรุกเลย ส่วน skill อีกนึงนะครับ การใช้สองเท้าของนักเตะมีส่วนสำคัญนะ ผมจะชอบใช้ สองเท้าชอบนักเตะที่ใช้สองเท้าได้ดี อย่างเช่นลงลุมเห็นไหมครับ การใช้สองเท้า very high เลย จะปั่นซ้ายก้อยจะยิงซ้ายยิงขวาให้มันเพิ่มมิตินะครับ เพื่อ คู่แข่งเราจะจับทางได้ยากนั่นเอง ส่วน skill ครับนี่ double touch ต้องเข้าครับ double touch high behind and turn อันนี้เอาไว้แบบ ไขว้ขานั่นเองครับ มันจะเร็วขึ้นนั่นเอง แล้วก็ heading มี heading ก็ต้องมี aerial superiority ครับ skill ยิงก็ long range curler rising shot long range shooting acrobatic finishing first time shot through passing อันนี้ through passing ผมแนะนำนะกองหน้า skill ส่ง เพิ่ม 2 skill นะครับ 1 through passing 2 one touch pass one touch pass ก็คือเอาไว้ ทำชิ่งนั่นเองครับ ส่งบอลจังหวะเดียวได้แม่นยำ ส่วน through passing เพื่อเอาไว้อะไรครับ เพื่อมันมารับบอลแล้วแทงแทงให้เพื่อนครับ มันจะคมมาก ๆ เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ ใช้ goal poacher ตัวหนึ่งยั้งไว้ครับ หรือจะใช้ตัวหนึ่งเป็น dummy runner หรือจะเป็น deep ตัวหนึ่งนะครับ หรือจะใช้ goal poacher คู่ก็ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผน 4-3-1-2 ที่เป็น 4-3-1-2 ที่เป็น ภาค PES 2021 ที่คนใช้เยอะกันมากๆครับบอกเลยว่าแผนนี้ save ไว้ครับก่อนที่มันจะหายไป ใครใช้หน้าคู่ก็ จัดตัวตามนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนหรือถ้าใครต้องการให้ผมจัดแผนไหนเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ